พระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโร สุดยอดพระเกจิ แห่งวัดป่าโสพลธรรมราม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ท่านสำเร็จวิชาจากหลายครูบาอาจารย์ อาทิเช่น พระอาจารย์ครูบาพรหมา พรหมจักโก เจ้าอาวาสแห่งวัดพระบาทตากผ้า ท่านก็ไปศึกษาธรรม วิชากรรมฐานจากพระครูพรหมา ต่อมาท่านได้สำเร็จวิชา ปัทวีธาตุหรือการเสกสิ่งของธรรมดาไม่ว่าจะเป็นก้อนหินดินทรายให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสำเร็จวิชา จากเจ้าตำรับหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย ต่อมาท่านได้เดินทางไปเล่าเรียนวิชาการสร้างพระขุนแผนผงพายกุมาร กับพระครูมนูธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสาครมนุญโย วัดหนองกลับ จังหวัดระยอง เจ้าตำรับขุนแผนผงพายกุมาร